สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์นะคะ วันนี้จะเสนอรีวิวขายนะคะ โตโยต้า Innova สีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้เครื่อง สองจุดแปด นะคะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ศูนย์บาทรับรถไปเลยครับ ศูนย์บาทรับรถไปเลยนะคะ ผ่อนเบาๆชิวๆนะคะ เดี๋ยวคิดอัตราการผ่อนให้ค่ะ อ่าสำหรับท่านใดที่มองหารถ เอส ยู วี หรือ อ่า ตระกูลแบบรถครอบครัวแนวนี้นะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้นะคะ คือรถคุณภาพพร้อมใช้บนท้องถนนเลยนะคะ เครื่องดีเซลนะคะ คันนี้เครื่องดีเซลนะคะ อ่ะ ตอบโจทย์นะคะ ตอบ ตอบโจทย์นะคะ เจ็ดที่นั่งครอบครัวนะคะ อ่า ชุดด้านหน้าของตัวรถเนาะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ อันนี้ สองจุดแปด ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คริสต้านะคะ เป็น Innova นะคะ ตัวนี้ก็คือได้สีบอลนะคะ สีเต็มนะคะ รถได้สีเต็มนะคะ แม็กสวย แม็กมากับรถเลยนะคะ ยางใหม่เรียบร้อย น่าใช้ พร้อมใช้ จริงๆ ยางปีอะไร เพราะยางปี เออ ยางปี สองพันยี่สิบ อ่ะ โอเค ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ บล็อกมากับรถเนาะ ขอบ สิบหก เนาะ ขอบ สิบหก ค่ะ อ่ะ งั้นก็ติดตามรีวิวรอบคันนะคะ สองจุดแปด ตัว G นะคะ สเปคเขา สเปคตัว G นะคะ ตัวคันนี้ ภายในได้เป็นเบาะหนังแล้วนะคะ เบาะหนังดำ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ภายในดำทั้งคันนะคะ คันนี้ อันนี้คือรูปแบบมากับรถนะคะ อ่า ไม่มากับรถอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร ไม่ถือว่าไม่เยอะนะคะ คันนี้ไม่เยอะนะคะ เบาะนะคะ เบาะเรียบร้อยสวยงามพร้อมใช้นะคะ คอนโซลนะคะ คอนโซลก็คือเรียบร้อยเลยนะคะ ออปชั่น ออปชั่นด้านหน้ารถนะคะ นี่ด้านหน้ารถนะคะ อันนี้ในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ด้านหลังคือสองที่นั่งนะคะ แล้วจะมี อ่าเขาเรียกอะไรนะ นี่ ที่พักแขนให้ด้วยนะคะ อ่า เพดงเพดานนะคะ ก็ความเรียบร้อยสวยงามนะคะ มีชุดปล่อยแอร์นะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ ตรงช่องตรงตัวเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เบาะหลังนะคะเบาะหลังก็ไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวเปิดชั้นท้ายรถจะเป็น เบาะหลังนะคะคริสต้าอินโนวาคริสต้านะคะ อันนี้คือ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ นับหนึ่งก็คือประมาณนี้นะคะ ดูเพดานกลาง มันจะมีชุดปรับเบาะนะคะ ปรับที่พับเบาะเป็น slope แล้วก็ยาวนะคะ ยาวคือสองท่อนเบาะกลาง แถวกลางแล้วก็เบาะแถวหลังพับ เป็นยาวแยวแนวยาวนอนเรียบได้นะคะ จะมี ตัวนี้นะคะ อันนี้คือลูกเล่นเนาะ อันนี้อุปกรณ์นะคะ ด้านข้างนะ ความช่วยเหลือของตัวรถนะคะ เป็นเบาะเสริมนะคะ เบาะเอกเขาเรียกว่าที่หนุน หนุนเบาะเนาะ ข้างหลังได้ความเรียบร้อย คือ คือได้ความเรียบร้อยนะคะ ก็ความตีว่าพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับเกรดรถมือสองคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ปีใหม่ๆเลยค่ะ สีและคุณภาพของสีแล้วก็ อุปกรณ์มากับรถนะคะ ค่อนข้างจะ คือเห็นได้เดิมแทบโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ตัวถังค่ะ รอบๆตัวรถก็ให้สภาพผ่านนะเกรนผ่านนะคะ ถ้าตีเป็นปีนี้รุ่นนี้ราคา ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน เนี่ย คือถูกมากถือว่าถูกมากถูกกว่าท้องตลาดเยอะเลยนะคะ เช็คราคาแล้วนะคะ อันนี้ แผงข้างตรงประตูนะคะ ไมล์กิโลเมตรค่ะ จอ Android มากับรถนะคะ ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดสัมผัสให้ดูนะคะ มันรองรับทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนี้รองรับระบบ ลูกเล่นต่างๆนะ เช่น แต่ว่าตัวนี้น่าจะยังไม่ Navigator นะคะ ครับ มาดูห้องเครื่องกันนะคะ อันนี้ภายในห้องเครื่องได้ตะเข็บโครงข้างสวยนะคะ รอยมงเม็ดองเม็ดอาร์คสวยนะคะ สวยครบเลยเนาะ เม็ดอาร์คนะคะ อันนี้เพิ่งบิ้วเสร็จนะคะ มันจะมีรอยน้ำมันนะคะ เป็นหยดๆนะคะ แต่ว่าได้ความสวยความสดนะคะ เม็ดอาร์คของการพิมพ์หน้านะคะ ตัวพิมพ์แบบพิมพ์ของตัวรถนะคะ ห้องเครื่องเรามีรอยจุด mark นะคะ จุด mark เป็นรอยสีนะ สีแต้มนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังนะคะสำหรับตัวคริสต้าอินโนวาปี สองพันสิบเจ็ด ตัว G นะคะ ราคาเบาๆ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทไปเลยค่ะ เครื่องสองอ่าเครื่องสองพันแปดเนี่ยเป็นเครื่องดีเซลนะคะ คันหน้า